ขณะที่หน่วยขึ้นตรงของกองทัพบกนะคะยังคงลงพื้นที่ให้ความช่วยเหลือพี่น้องประชาชนอย่างต่อเนื่องค่ะเพื่อพัฒนาคุณภาพชีวิตของพี่น้องประชาชนให้ดีขึ้นตามลำดับค่ะ จังหวัดพัทลุงค่ะที่บ้านหัวป่าเขียวตำบลทะเลน้อยอำเภอควนขนุนกองพันฐานช่างที่ สี่ร้อยเอ็ด กองพลพัฒนาที่ สี่ ได้จัดกำลังพลจิตอาสาพระราชทานเราทำความดีด้วยหัวใจและประชาชนจิตอาสาในพื้นที่ค่ะร่วมกันปลูกกระจูดนะคะซึ่งเป็นพืชชนิดหนึ่งจัดอยู่ในพืชตระกูลเดียวกับกกบนเนื้อที่กว่าสิบไร่ไปสนับสนุนเรื่องของการภารกิจร่วมกับมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลศรีวิชัยเป็นกิจกรรมเชิงปฏิบัติการถ่ายทอดเทคโนโลยีการปลูกกระจูดเป็นการเพิ่มวัตถุดิบกระจูดค่ะแล้วก็สมาชิกศูนย์ศิลปาชีพบ้านหัวป่าเขียวสำหรับที่จะใช้ในการจักสานผลิตภัณฑ์กระจูดได้อย่างยั่งยืนตลอดจนจะเป็นโมเดลนะคะให้กับพื้นที่ใกล้เคียงด้วยได้นำไปต่อยอดเป็นแนวทางปรับใช้ในพื้นที่ถือว่าเป็นการอนุรักษ์แล้วก็ขยายพันธุ์กระจูดให้เพิ่มมากขึ้นต่อไปนั่นเองค่ะ